สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวน ลูกๆออมเงินนะครับ โดยปกติแล้วครับ การที่จะฝึกนิสัยให้ลูกหลานนั้นได้มีการรักในการออมครับ หากได้ฝึกตั้งแต่เล็กๆนะครับ เขาก็จะมีนิสัยที่ รู้จักอดออม รู้จักประหยัดนะครับ แล้วก็จะมีอนาคตที่ดีครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ แนะนำวิธีการออมให้ ง่ายๆนะครับ คือต้องรู้จักคุณค่าของเงิน คือการสอนลูกให้ รู้จักคุณค่าของเงินนะครับ5 บาท 10 บาท 20 บาทนะครับ ด้วยความเป็นเด็กนั้นเรื่องเงินทองเขาไม่ค่อยเข้าใจครับว่า เหมือนการไปโรงเรียนสมัยนี้นะครับ เด็ก อาจจะได้รับเงินนะครับ สมัยเราเล็กๆอาจจะได้รับเงินแค่วันละ5 บาท หรือวันละ2 บาท 3 บาทนะครับปัจจุบันนี้ให้ ลูกหลานไปโรงเรียนบางทีให้50 บาท เขาก็บอกว่าน้อยครับ ต้องวันละ100ครับ อย่างนี้ก็คือ เรื่องของมูลค่าหรือคุณค่าของเงินนั้นเราจะสอนเขาอย่างไรนะครับ อย่างเช่น ให้เงินไปซื้อขนม 20 บาทนะครับ 20 บาทนั้นน่ะเขาสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่าสอนเขาอย่างขนมห่อละ 5 บาทเนี่ย ลูกซื้อ ห่อละ 5 บาท ได้ 4 ห่อ หรือซื้อห่อละ 10 บาทก็ได้ 2 ห่อ ให้เห็นคุณค่าของเงินว่าเงินนั้นสามารถที่จะ ใช้แล้วมันคุ้มค่าว่าซื้อสิ่งนี้มากินมันมีคุณค่าหรือมันมีประโยชน์ต่อตัวเราอย่างไรบ้าง มันคุ้มที่จะซื้อลูกอมหรือจะซื้ออะไรที่กินแล้วมันเป็นขนมที่มันไม่มีเรียกเหมือนจังฟู้ดหรือขนมที่มัน ไม่มีคุณค่าสำหรับเด็กไม่ได้เสริม ให้สุขภาพร่างกายมีแต่ทำให้ฟันผุหรือทำให้ เกิดผลเสียต่อร่างกาย อันนี้ก็สอนให้เห็นคุณค่าของเงินว่าเงิน หรือเห็นความยากลำบากก็ว่าพ่อแม่กว่า จะหาเงินหาทองมาได้นั้น ต้องใช้ ความมานะอดทนภาคเพียรอย่างไร ก็ สอนลูกโดยการ ให้ทำงานแลกเงินอย่างเช่น มาถึงบ้านให้เขามีหน้าที่มีความรับผิดชอบในการที่จะ เก็บกวาดหรือว่าล้างจานอย่างเช่นล้างจานให้อาทิตย์ละ ค่าขนมอาทิตย์ละวันละ10 บาท อาทิตย์ละ50 บาท แล้วก็เงินที่เขาทำงานแลกเงินมาได้นั้นให้เขา หากเขาไปใช้เองโดยเขาไม่ประหยัดเขาก็จะรู้ว่า กว่าเขาจะทำงานล้างจานใน1อาทิตย์ กว่าจะได้เงินมา50 บาท เขาใช้ซื้อของมาแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้คุณค่าของเงิน ว่าเงินนั้น ไม่ได้มาง่ายๆ หรือ ได้มายากนะครับ ต่อไปก็เรื่องของการ เปิดบัญชีให้ลูกนะครับ เปิดบัญชีให้ลูก ให้เป็นในขั้นต้นก็ ถ้าเด็กที่อายุยังไม่ครบเกณฑ์ก็ต้องเป็นในลักษณะของชื่อพ่อแม่ว่าบัญชีนี้เป็น เพื่อคนนั้นคนเพื่อเด็กหญิงเด็กชายของคนนู้นคนนี้นะครับ ก็ เราเอาเงินไปฝากให้เขาครับ เขาก็จะเห็นตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาก็อยากจะออม ครับจริงๆแล้วก่อนที่จะไปฝากเงินก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เราซื้อกระปุกออมสินนะครับก็เป็นเทคนิคว่าเราซื้อกระปุกออมสินที่น่ารัก หรือกระปุกออมสินที่เขาชอบเขา ชอบอาจจะซื้อ2ใบ3ใบแล้วก็เขียนว่า เราน้องหนูจะออมแล้วหนูจะเอาไปทำอะไรอย่างเช่นกระปุกนี้หนูออมแล้วหนูก็จะเอาไปฝากเงินกระปุกนี้หนูออมแล้วหนูจะไปซื้อของเล่นหรือว่า ออมแล้วหนูจะไปซื้อหนังสืออย่างนี้เป็นต้นก็เป็นกระปุกออมสินหลายๆใบแล้วก็ให้เขาฝึกเขียนเป้าหมายไว้ที่กระปุกนะครับ ว่ากระปุกนี้หนูมีความมุ่งหมายหรือมีความตั้งใจอย่างไรที่จะใช้นะครับ บางทีเขาฝากเขาเก็บแล้วก็อยากจะเอาไปซื้อของเล่น แต่ด้วยความที่เขาต้องใช้เวลาในการเก็บในการรักษาบางทีจากที่เขาจะซื้อของเล่นก็อาจจะเป็นเอามาฝากมากกว่าหรือว่าตอนที่ถึงเวลาที่เขาจะไปซื้อของเล่นตอนใหม่ๆก็อาจจะต้องให้เขาซื้อไปก่อนนะครับในรอบต่อไปเขาเห็นว่า กว่าจะเก็บเงินได้บางทีสิ่งที่เขาอยากได้ตอนนั้นตอนที่ร้องดิ้นจะเอา เมื่อเวลาผ่านไปความอยากมันไม่ได้หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นความต้องการตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเป็นเงินออมต่อไปได้ครับ ต่อไปก็เป็นการออมโดยการซื้อฉลากออมสินนะครับ การซื้อฉลากออมสินนั้น ก็ ทำให้ เหมือนกับเป็นการสร้างมูลค่าอย่างหนึ่งในแง่ของในเรื่องของคนไทยนั้นก็อาจจะชอบให้มันมีการ ลุ้นหรือลุ้นเงินรางวัลที่ อย่างบางทีอาจจะ10 ล้านหรือว่า100,000อะไรก็แล้วแต่ตามที่มูลค่าของฉลากออมสินหรือจะเป็นฉลากธกส.อันนี้ก็เป็นการออมอีกอย่างหนึ่งซึ่งในฉลากออมสินก็จะเป็นสมุดเป็นกระดาษให้เขาใส่ เหมือน สมุดสะสมเหมือนสแตมป์หรือสะสมฉลากนี้แล้วก็เป็นสมุดที่สะสมฉลากออมสินครับก็จะเปิด ว่าได้กี่ฉบับกี่ฉบับแล้วในปัจจุบันนี้ฉลากออมสินเมื่อ ครบเงินครบปีหรือ2ปี3ปีเงินก็จะโอนเข้าบัญชีคู่ฉบับที่ผูกกันอยู่ หรือเงินรางวัลที่ได้ก็จะโอนเข้าบัญชี คู่ฝากเช่นเดียวกันนะครับ บางครั้งเรา3เดือน6เดือนเราก็สามารถที่จะเอาสมุดไปตีว่ามันมีการถูกรางวัลอันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งในส่วนของการออมนะครับเกี่ยวกับ การซื้อสลากออมสินครับ ต่อไปหากลูกเรานั้นสามารถที่จะ ขีดเขียนได้แล้วนะครับก็ให้ลูกฝึกทำ บัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่เล็กเลยครับว่าเขามีรายรับเท่าไหร่เขามีรายจ่ายเท่าไหร่คงเหลือเป็นเงินออมเท่าไหร่ก็จะเป็นการฝึกฝนให้มีการรักการออมแล้วก็มีการวางแผนทางการเงินอย่างดีครับในเรื่องของการจดนะครับ ในการจดหรือในการ จะใช้จะจ่ายนะที่เขาเขียนว่ารายได้ เขามีรายรับจาก ไม่ว่าจะการทำงานแลกเงินหรือจากการที่พ่อแม่ให้มานะครับ เทคนิควิธีอย่างหนึ่งคือถ้าเขาออมเงินถึงเป้าหมายแล้วที่จะเอาไปฝากครับเราก็อาจจะสมทบเพิ่มนะครับ สมมติว่าลูกออมได้500บาทนะครับเขาพร้อมที่จะเอาไปฝากเราก็สมทบเลยถ้าหนูออมได้500บาทนะครับบอกว่าแม่ก็จะเพิ่มมาอีก500บาทเป็น 1,000 บาทเขาก็มีกำลังใจที่จะ ออมหรือว่ามีเงินเหลือจากค่าขนมที่โรงเรียนก็จะ สามารถมาหยอดกระปุกเพิ่มเติมก็จะทำให้ลูกนั้นนะ มีนิสัยรักการออมรู้จักประหยัดแล้วก็รู้จัก วางแผนทางการเงินตั้งแต่เล็กครับก็อาจจะเขียน เป้าหมาย ตั้งแต่เล็กว่าเมื่อหนูอายุ ครบ20 ปีหนูจะมีเงิน ฝากหรือมีเงินออมเท่าไหร่นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะเป็นการซื้อประกันนะครับซื้อประกันเป็นการ สะสมทรัพย์นะครับ เพื่ออนาคตของลูกเราก็สามารถที่จะซื้อประกันในส่วนที่ เป็นการออม10 ปี 20 ปีอย่างเช่นเมื่อ พอตอนเขาจบมาทำงานปุ๊บเขาก็จะสามารถที่จะมีทุนจากที่เรา ซื้อประกันที่เป็นการประกันสะสมทรัพย์ซึ่งก็มี หลากหลายรูปแบบให้เพื่อนสมาชิกได้ ลองเลือกในการที่จะซื้อประกันในส่วนตรงนี้ครับก็เป็นการออมอย่างหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับในการที่จะ ฝึกให้ลูกได้ ลูกเล็กของเรานั้นได้ฝึกในการที่จะออมเงินในการที่จะ วางแผนทางการเงินรู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่เด็กนะครับ หากเพื่อนสมาชิกนั้นมีข้อคิดเห็นมีข้ออะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิควิธีนะครับในการที่จะสอนลูกออมเงินก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับทางช่องสุขใจมันนี่ด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ